สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านในช่องพระแท้สบายใจ วันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะครับ เป็นวันพระซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ตรงกับวันพฤหัส แล้วก็เป็นวันพฤหัสเนี้ยก็คือเป็นวันที่ เป็นวันเกิดของหลวงปู่ท่าน แล้วก็เป็นวันครูตามที่เราเข้าใจกันเนาะ แล้วก็อยากจะไม่ได้เป็นไม่ได้อยากจะถือตัวเองเป็นครูบาอาจารย์อะไรนะครับ เพียงแต่ ถือว่าเป็นวันพฤหัสบดี ถือเป็นวันดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าห่างเหินจากการทำคลิปไปพอสมควร แล้วมันมีคำถามเข้ามา ล้อกับกระแสที่ว่าพระเคพระแท้กันดังๆนั่นน่ะนะครับ ทีนี้ วันนี้ผมจะเทียบเคียงให้รุ่นสุขใจว่าขอบตัดเหรียญตึงหูเหรียญ ดูยังไง นะครับ แล้วก็อีกสักรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น สามรวยหรือรวยรวยนะครับสามหกสามเจ็ดเลยรวยรวยเนี่ยสามหกสุขใจเนี่ยสามเจ็ด แล้วก็บังเอิญมีเหรียญที่ทางบ้านเนี่ยทิ้งไว้ให้ ส่งมาให้เช็ค แล้วก็บอกว่าอาจารย์เก็บไว้เลยหรือเฮียเก็บไว้เลย อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีอีกหลายคนซึ่งมันมีเหรียญเหมือนไม่เหมือนเหรียญนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะพอเทียบเคียงให้สำหรับคนที่ชอบชมนะสำหรับพวกคนที่ไม่ชอบชมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปชม นะครับมาชมแล้วก็ ผมจะให้ชมเหรียญของ สามรวยกับ สุขใจที่เป็นพระเก๊ก่อนนะจะได้จะได้ไม่สับสน ทีนี้ หูเหรียญเมื่อกี้ที่เราคุยเกริ่นกันไว้อะ ว่าจะให้ดูที่หูเหรียญแล้วก็ความตึงแล้วก็ขอบตัด นะ ความตึงแล้วก็ขอบตัดดังนั้นกายภาพของขอบตัดเนี่ย สุขใจจะคล้ายนะสุขใจจะคล้ายนะ แต่ว่าจุดที่มันเป็นจุดขายจุดตายสุขใจเขาให้ดูตรงนี้ครับ เนี่ยจะมีติ่งเนื้อแต่บางเหรียญไม่มีก็อาจจะมีก็เป็นได้นะหรือมีน้อยนะเนื่องจากหลุดไปตามกาลเวลาหรือว่ามันมันไม่ติดนะหรือมันสึกไปทีนี้ หูเหรียญของ พระเกเนี่ย มันจะมีความยู่เห็นไหมนะมันมันจะทรงมันจะยู่ยู่ลู่ลู่ไปแล้วก็ ความคากของรู นะตัวเจาะเนี่ยนะแต่จะไม่ธรรมชาติ แล้วก็ข้างหลังจะมีความปริ้น จะมีรอยถอด เนี่ยฮะ ความหลังไอ้ด้านหลังจะมีรอยถอด ความตึงหรือกระแสเหรียญมันจะไม่มีมันขอบมันจะมีคล้ายๆว่า มันจะเป็นริ้ว มันจะมีไม่แน่นตึงอ่ะต้องเข้าใจความว่าไม่แน่นตึงนี้เดี๋ยวผมจะเทียบเคียงให้ ให้เหรียญแท้และจะอธิบายเพิ่มเติมเนี่ยเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันไม่มีความเรียบตึงไม่แน่น เหรียญโลหะหรือว่าก่อนจะมาปั๊มเนี่ยมันมีการรีดที่ อ่ามันมีอุปสรรคของเนื้อโลหะอยู่เพราะว่ามันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเนื้อ อ่ามวลสารหรือว่าเนื้อทองแดงที่ว่ามันร้อยเปอร์เซ็นต์แท้นะครับมันมีการผสมที่มันมัน ไม่แน่นเนี่ยอย่างเงี้ย จะมีขุยมะละเลย ขอบเหรียญหรือยัน เนี่ยครับจะมีเป็นขุยเลยมือดูไม่ได้สำหรับสามรวยนะถ้าดูมือนี่ดูไม่ออกเพราะว่ามือคล้ายเก้เลยนะครับดูดูโค้ดดูหน้าตาดูความตึงของเหรียญแล้วก็ไปดูขอบตัด ความตึงของเหรียญก็คือตรงนี้ อ่าผมให้ดูเลขหกไว้ นะดูเลขหกดูผิวเหรียญนะจะมีความขรุขระเป็นมะละเลยเนี่ยแบบเมื่อกี้เนี่ยนะ เนี่ยจุดสังเกตจากพิรุธเนี่ยครับเหมือนสุขใจเมื่อกี้ไหม ความไม่ตึงของเหรียญ อ่าทีนี้ผมจะไปไวๆเพื่อว่าเวลาจะได้ไม่เยอะเนี่ยครับ ความปิ้นของเหรียญด้านหลังเนี่ยอันนี้วางเลยนะทีนี้ไปดู ความตึงของเหรียญสุขใจ อ่ะครับมาดูความตึงของเหรียญสุขใจนะความตึงด้านล่างท่านเห็นไหมความตึงของเหรียญ เนี่ย เห็นเสี้ยนก็จะเป็นเสี้ยนความตึง ของขอบเหรียญ ความตึงหูเหรียญหูเหรียญไม่มีปิ้นไม่มีรอยถอดใช่ไหม เห็นไหมครับหูเหรียญไม่มีความปิ้นไม่มีความถอดดังนั้นความตึงเห็นไหมมีกระแสมีความตึง แล้วก็เลขเจ็ด ท่านจะเห็นเลขเจ็ดซ้อน นะผมลงกล้องให้ดูนิดหนึ่งนะ เลขเจ็ดเนี่ยซ้อน ท่านดูนะ เลขเจ็ดซ้อนแล้วก็เห็นไหมเนื้อซ้อนข้างบนส่องลงกล้องจะเห็นนะความตึงเป็นกระแสเลยเนี่ยครับ ทีนี้ด้านหน้าด้านหน้าผมให้ยันตัวพุทธตัวนี้ ตัวพุทธนะเข้าใจนะครับตัวบนเนี่ยตัวบนเนี่ยดูดูสังเกตดู แล้วก็ดูเมตตาไวๆ ดูเมตตาขององค์พระ นะครับ แล้วก็ดูยันตัวนี้ นะครับยันตัวนี้ พอไปดูยันเก๊ตัวนี้นะ ซึ่งเก๊ตัวนี้จะมีเนื้อแหลมๆออกมาอันนี้ผิดบล็อกผิดแบบอันนี้ไม่ใช่วางเลยแล้วก็จะมีแถวๆนี้ผมจำไม่ได้นะมีอีกรุ่นหนึ่งเหมือนมากแต่ผมได้อธิบายจากภาพถ่ายของทางบ้านไปแล้วว่าตัวนี้หน้าเหมือนจริงอะไรเหมือนหมดเลย นะโค้ดก็เหมือนด้วย นะแต่มันมีเส้นขนแมวที่มันแปลงไปนะครับเส้นขนแมวที่มันแปลงไป ดังนั้น เอาไปดูสามรวยบ้างทีนี้ อ่ะสามรวยเอาออกจากซองให้ดูเลย สามรวยแท้เนี่ยอันนี้เนื้อสตางค์นะพอดีเอาเนื้อสตางค์ที่มาเทียบเคียงกับเมื่อกี้เนี่ยเป็นเนื้อทองเหลืองคล้ายๆสตางค์ อันนี้กายภาพที่มันจะมีบล็อกเดิมยางเดิม แล้วก็แบบเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ เนี่ยครับจะเป็นยางเดิมและความตึงของเหรียญ อันนี้เห็นไหม เนี่ยครับกระแสเหรียญจะมีความตึง หูเหรียญไม่มีรอยถอด ด้านหลังนะเห็นไหม แล้วก็ความตึงของเหรียญ เนี่ยครับ ดูเลขหกเมื่อกี้ผมไม่ดูเลขหกเห็นไหมดูเลขหก คมชัด ยิ่งลงกล้องยิ่งชัด ลงกล้องลอยเลยเห็นไหมเนี่ยพอลงกล้องลอยเลย เป็นมิติเลยลอยเลยเนี่ยครับ พอลงกล้องลอยเลย เนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นความตึงกับหูเหรียญหลังเหรียญ หูเหรียญไม่ยู่ใช่ไหมจะเป็นโดนัท หูเหรียญจะเป็นโดนัท นะครับ เนี่ยครับหูเหรียญจะเป็นประมาณนี้ นะครับหูเหรียญจะเป็นประมาณนี้นะ เนี่ยมือมือติดบ้างแล้วแต่นะถ้าทองคำก็จะสวยหน่อย ซึ่ง จะเป็นตัวตัดเดียวกัน บล็อกเดียวกันนะครับทีนี้ให้ดูสุขใจที่ว่าติ่งเนื้อตรงนี้ที่เป็นอมตะเอาดูจากเหรียญแท้นะ นี่เหรียญแท้นะบล็อกไหนก็เหมือนกันเนี่ยจะมีเนื้อตรงนี้ที่ที่เล่าให้ฟังนะครับ นะ จะมีปื้นเนื้อที่ไหล่ตรงนี้ นะสำหรับนักสะสมรุ่นใหม่นะ ดังนั้นอ๋อไปดูเหรียญ เก๊ะอ้าวเดี๋ยวเอาเทียบให้ดูเลย แต่เหรียญจริงเนี่ยบางครั้งไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าดูกายภาพที่มันมีความเทียบเคียงเนี่ย นะก็จะประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ นี่เขาทำมาเหมือนนะเห็นไหมตัวตัดเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาเหมือนดังนั้นบางอย่างผมก็ไม่ได้พูดทั้งหมดนะ ดูตรงนี้ดูไม่รู้เลยนะครับมันจะมีความละม้ายคล้ายกันแล้วก็อยากเนี่ยไม่ต้องไปดูนะเหมือนกันเลยนะอยากเนี่ยไม่ต้องไปดูเหมือนกันเลยเอ๊ะให้ดูตรงนี้ทีนี้ก็มาดูหน้า แม้ดูหน้าดูยันตัวพุทธที่ผมให้ดูครั้งแรกเหรียญแท้นะ นะ นั้นเดี๋ยวผมให้ ลงกล้องให้ดูนิดนึง เนี่ยดูตัวพุทธแล้วก็ดูเมตตา นี่ไม่มีเมตตาท่านดูนะไม่มีเมตตาเห็นไหมแล้วก็มีเสี้ยนจากยันตัวนี้ออกมาเนี่ย ซึ่งพอพอองค์จริงเนี่ยยันตัวนี้ไม่มีเสี้ยนท่านดูนะ แล้วก็ดูเมตตา ท่านเห็นเมตตาที่เม็ดเม็ดกลมโต ชัดเลยอันนี้บล็อกปักขีดหรือบล็อกปักแตกอันนี้สวยนะครับบล็อกนี้ แล้วก็อ่ะไปดูอันนี้อยู่ในพลาสติกบล็อกรอจุดใหญ่ดูเมตตา อยู่ในพลาสติกนะเห็นไหมท่านเห็นเลยแล้วก็ยันตัวนี้ไม่มี แล้วก็ยันตัวพุทธท่านดูนะยันตัวพุทธจะลอยเด่นสวยเลย ลอยเลย แล้วก็ยันนี้ไม่ได้แนะนำแต่ว่า อ่าขอบตัดไอ้สนิกก็ได้องค์นี้ก็มีนะเนี่ย เห็นไหมเนื้อปื้นเนื้อจะเป็นแบบนี้ปื้นเนื้อจะเป็นแบบนี้ไฟผมมันจะเสื่อมแล้วนะไฟนี้ใช้มาหลายปีแล้วตกสิบปีแล้ว นะครับ จะกระพริบแล้วจะเตือนแล้วเดี๋ยวจะดูใหม่ นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะประมาณนี้แล้วก็ เอาโชว์สวยๆนะ ประมาณนี้ก็คือเหรียญแท้เหรียญจริงแล้วก็ได้อธิบายตอบข้อสงสัยของแฟนๆในช่องพระแท้สบายใจเพื่อให้ได้เรียนรู้จดจำกันก็ประมาณนี้เอาไวๆนะครับเวลาจะได้ไม่เยอะ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมด้วยดีเสมอมา แล้วก็ เช่าหาแบ่งปันไปจากผมรวมถึงผู้ที่เข้ามา แวะเวียนเข้ามาศึกษากันใหม่ ก็ขอทุกท่านจงประสบแต่ความโชคดีมีความสุขความเจริญประกอบกิจการงานใด ก็ขอให้จงประสบแต่ความสำเร็จลุล่วง ไปด้วยดีเสมอมานะครับแล้วก็ ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ยังมีความเข้มแข็ง แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผู้ที่ ยังอ่อนแออยู่ ก็ให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดีมีความสุขทั่วหน้ากันสวัสดีครับ